แต่ผมจะบอกคุณหญิงว่า
มาแล้วครับเจ้าใบเจ้าโจ๊ะดีใจมาแล้วครับจะพูดได้หรือเปล่า
คน
สวัสดีครับ
มึงมาบ้านกูทำไมเนี่ย
สวัสดีทุกคน
ออกจากบ้านกูไป
ซิงเกียอยู่อีซิงนี้วัวใช้ครับผม
ลิเกแต่งตัวเหมือนเจ้าแม่กวนอิมเลย
มาทำไมกันเนี่ย ฮะ
มาสักการะเจ้าแม่กวนอิมครับ
อีเวน
ผมมีข่าวดีมาบอก
ข่าวดีอะไรไม่ทราบ
คุณหลวงครับ
เอาบอก
ไอ้ใบ
บอก
ไอ้ใบเมื่อคืน
ไอ้
นั้นมันฝันนะเว้ย
ผีเหือ
เนี่ยมันคืนเลย
เฮีย
มันคืนมันนอน
แม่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 
แม่นะ
แม่
มันคืนมันนอนใช่ไหมแม่ไปเล่าเองไปเล่าเอง
พี่พ่อบอก
โอ้ยใบเอ้ยจะตีหนึ่งแล้วลูก
ยังไง
เอาบอก
ว่าไง
พี่แม่ พี่แม่เหรอผี
อ๋อผีแม่
เฮ้ย คุณพระว่าไงนะ
ผีแม่
เห็นแค่นี้รู้เลยเหรอ
รู้ดิ เอาก็ของเมียกูกูเคยเห็นน่ะ
อะไรคุณพระ
เออนั่งก่อน
ผีแม่
มันไม่ใช่ของกูไง
ไม่ได้แม่เขาเคยเห็นนะคุณไปเถียงเขาไม่ได้หรอกมึงไปเถียงเขาได้ไงอ่ะ
ก็ในเรื่อง
ไปเถียง เออก็ในเรื่องไงก็ว่าอะไรอ่ะ
มาสิเล่าต่อ
ไอ้บ้า
ผีแม่มาหาแล้วยังไงต่อ
ฮ่อมาฮ่า
ของปู่เอง
โบ เอไอ้อะหัว หัว
เออ
หาพี่
สามที
อะโห
แล้วพูด
โหปิอะโหปิอะโหปิ
ถ้าลูบหัวสามทีแล้วพูดสามครั้งเองจะเป็นยังไง
จะพูดได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เอาวิกไปไหนอะ
แม่งเล่นเหมือนของขึ้น
วิกไปไหนไม่ต้องใส่
หยุดงาน8 วันจะเป็นอย่างนี้แหละ
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เอา นี่เยอะ
เฮ้ย
เยอะเยอะ
อะไร
แล้ววิกผมมัน
มา เดี๋ยวจะบอกความจริงให้ฟัง ตามจริงแล้ว ไอ้โจ๊ะไม่ใช่พ่อ
อ้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้แม่งเนรคุณมึงดู ไอเด็กเนรคุณ
ไอ้อากตันอยู่
พ่อที่แท้จริงเนี่ย มันคือปู่เอง
แม่งเนรคุณ
ผมเป็นผัวอีเนิน
เสร็จแล้วว่าอีเมื่อกี้นี้
เออ
เรื่องจริงเหรอคะ กูว่าแล้วถ้าเป็นของกูมันต้องอย่างนี้
มันก้มหัว
มึงต้องรู้จักบุญคุณพวกกูบ้าง
เนรคุณมึงอะเนรคุณพ่อไม่ใช่พ่อด่า
ชิบหายมึงด่ากูได้ยังไง
มึงจับมึงคิดไหมตอนมึงคลอดมาไม่มีนมแม่ให้มึงดูดพวกกูเอาอะไรให้มึงดูดมึงเลยคิดไหมชิบหาย จำไว้ด้วย ไง
มึงดูอะไรกู
กูเอาอะไรมึงดูดกูเอาอะไรมึงดูด
เพราะมึงแอกูก็บู๊มึง เอ๋ย
โธ่
อะไรอ่ะ อยากรู้
พูดว่าไงนะ ไม่พูดว่ายังไงนะ
อะโหปิ
เอาหัวปิ
ฟังมันพูดสิ
ขออีกที
อะโหเปะ
โอเค 1 2 3โออีปีโออีปีโออีปี
ใช่เหรอคะคุณพระ
นี่น้ำยี่ห้อเฮียเลยครับเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
มันไม่ใช่
โอเค เอาโหสิเอาโหสิเอาโหสิลูก เฮ้ย
อะไร
เอ้าทำไมเป็นง่อยไปเลยซะ
อ๋อ
พ่อท้องผิดแล้ว
ท้องผิด
โอเค
อ๋อท่านครับท่านครับท่าน ท่านอย่าลูบครับต้องลูบเข้าลูบเข้าเมื่อกี้ท่านลูบออก
โอเค เอาโหสิเอาโหสิเอาโหสิ
พูดได้แล้ว
พูดได้ลูก
ได้
เฮ้ยไอ้โน่
จริงเหรอเนี่ย
ถ้าบัดนี้ใบพูดได้แล้ว กลับมาอยู่กับพ่อโจ๊ะ
ครับ
เองก็กลับมาอยู่ด้วยกัน
ได้ครับ
เอาอย่างนี้ลูกทุกคนคงจะให้อภัยเจ้าใบ หนูฟังพ่อนะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีรางวัลของชีวิต รางวัลชีวิตชิ้นแรกของเอง จำพ่อเอาไว้ ลงไปอยู่ที่สวนและพ่อจะส่งรางวัลชีวิตไปให้ลูกพ่อไปเถิด
ยินดีด้วยไว้
โชคดีนะ
เอาละ
กูได้ละ
เกิดมหัศจรรย์ครับ
ไป